เรามารับชมนะครับสำหรับประวัติของเคียวจูโร่เรนโงคุกันเลยดีกว่า สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกหนึ่งครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนะครับแล้วก็แฟนคลับนะครับของเคียวจูโร่เรนโงคุเพราะวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวของเรนโงคุนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเขาที่มันไม่มีใน movie นะครับให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องราวของเขานะครับซึ่งจะเป็นเนื้อหานะครับในส่วนของนวนิยายของเรนโงคุนะครับของเขาในอดีตแล้วก็จะเป็นเนื้อหานะครับส่วนของมังงะด้วยจึงทำให้คลิปนี้ก็เหมาะสมมากๆเลยแหละครับเพราะเนื้อหาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในตรงนี้นะครับก็มาจาก movie ดาบพิฆาตอสูรนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวจากในนิยายนะครับที่เขาไม่นำมาใส่ในอนิเมะในอนาคตแน่นอนเป็นเรื่องราวนะครับที่เขาทำแตกแยกออกมานะครับให้ผู้อ่านได้อ่านซึ่งผมก็นำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตรงนี้มารวมนะครับให้ทุกคนได้รู้จักกับตัวละครตัวนี้มากยิ่งขึ้นตัวละครนะครับที่น่าจะเป็นที่หลงรักของแฟนๆดาบพิฆาตอสูรเข้าให้แล้วสำหรับเคียวจูโร่เรนโงคุนั้นเขาคือเสาหลักเพลิงนะครับของหน่วยพิฆาตอสูรโดยเขาเป็นผู้ใช้ปราณเพลิงนะครับหนึ่งในปราณนะครับที่เป็นปราณหลักนะครับที่แตกออกมาจากปราณตะวันโดยทางด้านเรนโงคุนั้นนับได้ว่านะครับเป็นหนึ่งในเสาหลักนะครับที่มีฝีมือนะครับลำดับต้นๆเลยนะครับของเสาหลักทั้งหมดอีกทั้งในอดีตเขาเคยเป็นพี่เลี้ยงนะครับของทางด้านเสาหลักแห่งความรักนะครับอย่างมิซึรินะครับเพราะก่อนหน้านี้มิซึรินั้นเป็นอดีตผู้สืบทอดนะครับของเสาหลักเพลิงก็เหมือนที่ทันจิโร่นั้นนะครับได้ข้อเสนอมานะครับในการเป็นผู้สืบทอดนะครับต่อทางด้านของเรนโงคุนะครับในการเป็นเสาหลักเพลิงแต่น่าเสียดายนะครับที่ว่าทางด้านเรนโงคุนั้นก็ได้เสียชีวิตไปก่อนแต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมมิซึรินั้นเนี่ยที่แบบว่าเป็นผู้สืบทอดของเสาหลักเพลิงแต่ทำไมเธอนั้นไม่ได้เป็นเสาหลักเพลิงล่ะแต่ทำไมได้เป็นเสาหลักแห่งความรักแทนเป็นเพราะว่านะครับปราณเพลิงนะครับที่มิซึรินั้นต้องการจะสืบทอดก่อนหน้านี้นะครับมันไม่ค่อยเข้าสไตล์กับเจ๊แกสักเท่าไหร่นะครับจึงทำให้เป็นการแตกแขนงออกมานะครับเป็นเสาหลักแห่งความรักนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นจนถึงทุกวันนี้โอเคโอเคแวะไปไกลเลยนะครับเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมคงจะมาเล่านะครับเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้เพราะเป็นเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นในส่วนนิยายนะครับที่จะไม่มีในส่วนอนิเมะหรือ movie ในอนาคตแน่นอนโดยในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่มีการเกิดขึ้นของเสาหลักนะครับไม่เคยมีช่วงเวลาไหนเลยที่ไม่มีผู้สืบทอดต่อนะครับสำหรับเสาหลักเพลิงโดยตระกูลของเรนโงคุนั้นนะครับเป็นตระกูลที่มันใหญ่นะครับแล้วก็เป็นตระกูลเก่าแก่ในอดีตที่ผ่านมาอย่างช้านานไม่เคยมีช่วงเวลาไหนเลยนะครับที่คนของตระกูลนี้นั้นนะครับจะไม่ได้เป็นเสาหลักเพลิงโดยทางด้านเรนโงคุนั้นนะครับเป็นคนที่ออกจากแนวพูดตรงๆนะครับเขาเป็นคนที่ไม่โกหกอะไรเขาจะพูดในสิ่งนะครับที่เขาคิดอย่างเดียวเลยซึ่งบางทีแล้วนะครับอาจจะเป็นการไม่รักษาน้ำใจคนอื่นแต่สิ่งที่เขาพูดมานะครับก็เป็นความจริงทั้งนั้นอีกทั้งเรนโงคุนั้นนะครับเขาเป็นคนที่ยึดมั่นนะครับแล้วก็ยึดถือนะครับในกฎของการเป็นนักล่าอสูรมากๆเลยนะครับอย่างเช่นตอนที่เนซุโกะนั้นนะครับได้รับการพิพากษานะครับกับเหล่าเสาหลักคนอื่นนะครับทางด้านเรนโงคุนั้นก็ไม่เห็นด้วยแหละครับกับการที่ว่านะครับจะไว้ชีวิตเนซุโกะนะครับเพราะว่ามันเป็นการผิดหลักนะครับของเหล่านักล่าอสูรมากๆเพราะถึงแม้ว่าเนซึโกะนั้นนะครับจะไม่ฆ่าคนก็ตามทีเถอะครับแต่เขานั้นก็ไม่อยากจะเอาชีวิตของคนนั้นไปเสี่ยงเพราะตามหลักจริงๆแล้วนะครับระหว่างอสูรกับมนุษย์นั้นไม่ควรจะอยู่ด้วยกันนะครับหรือว่าอยู่ร่วมกันได้ ก็ถือว่าเรนโงคุก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นตามหลักความคิดของเขาก็ถูกแล้วเนาะเพราะใครจะไปรู้แหละครับว่าสักวันหนึ่งเนซุโกะนั้นอาจจะแว้งนะครับมากินมนุษย์ต่อก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับมันเป็นสิ่งที่เขาควรระวังเพราะว่าก็ไม่ควรที่จะมีชีวิตไหนสักชีวิตนะครับจะต้องมาเสียชีวิตนะครับจากการที่ถูกอสูรฆ่าย้อนกลับไปนะครับเรื่องราวในวัยเด็กนะครับของทางด้านเคียวจูโร่เรนโงคุกันดีกว่านะครับเขาได้รับการฝึกสอนมานะครับจากพ่อของเขานะครับอย่างชินจูโร่เรนโงคุอีกหนึ่งอดีตนะครับเสาหลักเพลิงผู้แข็งแกร่งนะครับผู้ที่เคยฝึกสอนนะครับให้กับเคียวจูโร่เรนโงคุมานะครับตั้งแต่สมัยยังเด็กคือทางด้านของชินจูโร่นั้นนะครับเขาก็คือมีความฝันปกติของเขานี่แหละครับต้องการให้ตระกูลของเขาเนี่ยก็ยังเป็นผู้สืบทอดนะครับเสาหลักเพลิงอยู่ก็เลยทำการฝึกสอนนะครับให้กับเคียวจูโร่มาตั้งแต่เด็กเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งลูกของเขานะครับจะขึ้นมาเป็นเสาหลักเพลิงได้นะครับเช่นคนของตระกูลเขาแต่อย่างที่ทุกคนได้เห็นแหละครับว่าใน movie นั้นพ่อของทางด้านเคียวจูโร่เรนโงคุนั้นนะครับก็กลายเป็นแค่คนติดเหล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีมาดเลยนะครับของอดีตเสาหลักเป็นเพราะว่านะครับก่อนหน้านี้เขาเนี่ยเคยมีแบบว่ามีไฟในตัวมีความคาดหวังนะครับในตัวลูกของเขาหรือว่าการที่เขานั้นนะครับรักในอาชีพนี้มากๆแต่เมื่อภรรยาของเขานะครับเสียชีวิตไปนะครับจึงทำให้ไฟในใจของเขานั้นก็หมดไปไม่ว่าจะเป็นนะครับการที่เขานั้นคาดหวังให้ลูกของเขานะครับก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักอย่างทางด้านเคียวจูโร่เรนโงคุหรือการที่เขานั้นนะครับอยากจะเป็นนักล่าอสูรต่อจึงทำให้เขานะครับทำการ retire นะครับหรือว่าเลิกไปแล้วแหละในการเป็นนักล่าอสูรในการเป็นเสาหลักและก็หมดการคาดหวังนะครับให้ทางด้านของเคียวจูโร่เรนโงคุนั้นนะครับในการขึ้นมาเป็นเสาหลักจึงทำให้นะครับที่เราเห็นว่าทางด้านของเคียวจูโร่เรนโงคุนั้นไปบอกกับพ่อเขาแหละครับว่าผมเนี่ยได้เป็นเสาหลักแล้วแต่พ่อของเขานะครับกลับไม่ได้รู้สึกยินดีนะครับที่ลูกชายตัวเองนั้นสามารถสืบทอดนะครับการเป็นเสาหลักเพลิงได้เป็นเพราะเหตุผลนะครับการเสียชีวิตของภรรยาของเขาก่อนหน้านี้แต่แน่นอนแหละครับว่าถึงแม้ว่าเคียวจูโร่เรนโงคุนั้นจะไม่ได้รับการฝึกสอนจากพ่อของเขาต่อไปแล้วเขานั้นนะครับจึงทำการฝึกฝนตัวเองต่อนะครับเพื่อหวังว่าเขาจะก้าวขึ้นในเป็นเสาหลักนะครับเพื่อเป็นความภาคภูมิใจของตระกูลและเขานะครับก็ทำการสอนน้องของเขาต่อนะครับเป็นเพราะว่าน้องของเขาเนี่ยก็ไม่ได้รับการฝึกสอนจากพ่อของเขาแล้วไงแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับน้องของเคียวจูโร่เรนโงคุนั้นนะครับก็ไม่ได้เป็นเสาหลักนะครับหรือว่าเป็นนักดาบเลยด้วยซ้ำนะครับเป็นเพราะว่านะครับไม่ได้มีพรสวรรค์เหมือนพี่ของเขาหลายคนคงสงสัยว่าในเมื่อพ่อไม่สอนแล้วเนี่ยแล้วเขาจะไปเรียนยังไงล่ะเนื่องจากว่าตระกูลนี้นะครับเป็นตระกูลเก่าแก่นะครับจึงทำให้มีตำรานะครับในการเรียนอยู่จึงทำให้เคียวจูโร่เรนโงคุนั้นนะครับก็เลยฝึกซ้อมนะครับตามตำราที่มีมาของตระกูลเองเลยนะครับจนทำให้เขานั้นก็ก้าวขึ้นในเป็นนะครับเสาหลักเพลิงที่แข็งแกร่งได้ซึ่งความสามารถนะครับของทางด้านของเรนโงคุนั้นถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถระดับสูงไม่ว่าจะเป็นการโจมตีของเขานะครับที่รุนแรงแล้วก็การเคลื่อนตัวของเขานะครับที่รวดเร็วมากๆเลยก็ได้เห็นเลยนะครับใน movie นั้นนะครับไม่ว่าจะการที่เขานั้นสามารถนะครับดูแลคนในรถไฟได้ถึงห้าขบวนนะครับด้วยความเร็วสูงของเขาหรือการที่เขานะครับปะทะกับอาคาสะนะครับเขาสามารถโจมตีได้เร็วมากๆเลยเร็วถึงขนาดที่นะครับเหล่าบรรดา the gang ทันจิโร่นะครับไม่สามารถจะมองตามทันได้และเขาเป็นคนที่แบบว่ามีกระบวนท่าที่สวยงามแล้วก็รุนแรงแล้วก็สุดยอดมากๆจนทำให้นะครับคนอย่างอิโนะสุเกะนะครับที่แบบว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะนับถือใครสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ยกย่องใคร กลับยกย่องนะครับในตัวของเรนโงคุนะครับว่าเป็นคนที่มีเกียรติมากๆเลยเป็นคนที่เขานะครับนับถือมากๆด้วยโอเคครับเรามาดูนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับของทางด้านเคียวจูโร่เรนโงคุกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งจะเป็นเนื้อหานะครับที่มีการเปิดเผยมานะครับตามรูปเล่มหรือจะเป็นเนื้อหานะครับที่เปิดเผยมาตามนิยายสำหรับเรนโงคุนั้นนะครับนอกจากแววตาของเขานะครับที่มันแข็งทื่อเสียเหลือเกินเราเห็นว่าจุดเด่นของเขาอย่างนึงก็คือการที่เขานะครับกินนั่นแหละครับก็คือเป็นประโยคคลาสสิกของเขาเลยก็คืออร่อยอร่อยนะครับใน movie โดยทางด้านเรนโงคุนั้นนะครับเขาเป็นคนหนึ่งที่มีของชอบที่เยอะมากๆเลยนะครับและเขาก็เป็นคนที่กินจุกินเยอะมากๆเช่นเช่นนะครับกับอดีตผู้สืบทอดของเขาอย่างมิซึริซึ่งมีการเปิดเผยเลยครับว่าปกติแล้วนะครับเขานั้นนะก็คือกินเบนโตะนะครับเป็นอาหารใช่ไหมและเขานะครับสามารถกินเบนโตะได้ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดกล่องด้วยกันนะครับในทีเดียวคือแบบโอ้โหนี่ไปแข่งกับพีทอิทแหลกได้เลยนะครับกินเยอะมากๆและถามว่านะครับทางด้านของเคียวจูโร่เรนโงคุนั้นนะครับเขาเนี่ยก็คือมีงานอดิเรกอะไรงานอดิเรกของเขานะครับก็คือการดูซูโม่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นงานอดิเรกนะครับที่จะโคตรจะญี่ปุ่นเลยนะครับก็เข้ากับยุคสมัยนะครับในสมัยในเรื่องของดาบพิฆาตอสูรมากๆและก็ได้มีการเปิดเผยเลยครับว่าทางด้านของเคียวจูโร่นั้นนะครับเขาไม่เลี้ยงสัตว์เลยนะครับเนื่องจากว่าพ่อของเขานะครับไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่นะครับในการเลี้ยงสัตว์ซึ่งก็ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรนะครับว่าทำไมถึงห้ามเลี้ยงสัตว์นะครับอาจจะเป็นปูมหลังนะครับหรือว่าเป็นเรื่องราวในอดีตนะครับที่แย่ๆก็เป็นไปได้ส่วนอาหารนะครับที่ทางด้านของเรนโงคุนะครับชอบมากที่สุดเลยนะครับก็คงจะเป็นทางด้านของปลาไทยย่างเกลือนะครับจริงๆมันมีมากกว่านี้อีกนะแต่ว่านะครับก็บอกว่าปลาไทยย่างเกลือนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ชอบมากที่สุดแน่นอนแหละครับว่าหาก movie ครั้งนี้นะครับหากใครไปรับชมนะครับก็จะทราบว่าทางด้านของเคียวจูโร่เรนโงคุนั้นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าการเสียชีวิตของเขานั้นเขาไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลยเป็นเพราะว่านะครับคำสอนของแม่ของเขาในวัยเด็กแหละครับว่าคนที่แข็งแกร่งนั้นจะต้องดูแลคนที่อ่อนแอกว่านะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วจึงทำให้การตายของเขานะครับน่าจะเป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจนะครับอย่างมีเกียรติมากๆเป็นเพราะเขานะครับสามารถนะครับปกป้องคนบนรถไฟได้ทั้งหมดเลยอีกทั้งยังสามารถปกป้องนะครับเหล่าบรรดารุ่นน้องของเขาได้ด้วยนะครับก็เป็นอะไรนะครับที่มันภาคภูมิใจในตัวของเขานะครับแล้วก็เป็นการตายอย่างมีเกียรติโอเคครับเราไปรับชมนะครับเกี่ยวกับวาระสุดท้ายนะครับของด้านเรนโงคุที่ได้ทำการนะครับรวบรวมให้ทุกคนต่อเลยดีกว่าหลังจากที่เรนโงคุนั้นนะครับได้รับภารกิจนะครับในการไปดูแลรถไฟนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักล่าอสูรเอยหรือว่ามนุษย์นะครับก็เสียชีวิตหรือหายไปเยอะเลยนะครับจากเหตุการณ์การขึ้นรถไฟจึงทำให้เขานะครับก็ไปช่วยผู้คนนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยนะครับทางด้านของทันจิโร่ในการโค่นล้มนะครับอสูรข้างแรมที่หนึ่งนะครับอย่างเจ้าเอ็นมุลงไปได้แต่สิ่งที่มันไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อมีการปรากฏตัวขึ้นของอสูรข้างขึ้นที่สามนะครับอย่างเจ้าอากาสะโดยเจ้าอากาสะนั้นมันไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมันรีบพุ่งมานะครับเพื่อทำการโจมตีใส่ทันจิโร่แต่ทางด้านเรนโงคุนั้นนะครับได้ทำการมาหยุดการโจมตีนี้ไว้นะครับซึ่งเจ้าอากาสะนั้นดูทีท่าแล้วจะชอบในตัวของเรนโงคุมากๆเลยนะครับมันเอ่ยปากชมไม่หยุดเลยและทำการชักชวนนะครับให้เรนโงคุนั้นมาเป็นอสูรเพราะมันก็บอกเลยแหละครับว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างอสูรกับมนุษย์เพราะอสูรนั้นสามารถฝึกฝนได้นะครับหลายร้อยปีเลยอีกทั้งอสูรนั้นนะครับยังสามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับจึงทำให้จะมีความได้เปรียบกว่ามนุษย์ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าคำตอบของทางด้านเรนโงคุนั้นก็ต้องตอบว่าไม่อยู่แล้วนะครับโดยทั้งสองคนทำการต่อสู้กันอย่างสูสีเลย แต่แน่นอนแหละครับว่าเมื่อการต่อสู้นะครับดำเนินไปเรื่อยๆทางด้านเรนโงคุนั้นนะครับก็เริ่มจะเสียเปรียบนะครับทางด้านของอากาสะแล้วแหละครับเพราะว่าอากาสะนั้นเป็นอสูรข้างขึ้นที่สามอีกทั้งนะครับยังมีความสามารถระดับสูงและการต่อสู้ครั้งนี้นะครับก็ยืดเยื้อกันมานะครับเล่นเอาเรนโงคุในตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่สุดๆเลยโดยตอนนี้นะครับการต่อสู้ของทั้งสองคนกำลังใกล้เข้าสู่จุดจบกันแล้วนะครับเมื่อทางด้านของเรนโงคุนั้นเตรียมกระบวนท่าสุดท้ายของเขาในการโจมตีเข้าไปเพื่อเผด็จศึกทางด้านของอากาสะอากาสะก็เช่นกันนะครับมันเตรียมกระบวนท่าสุดท้ายด้วยเช่นกันในการโจมตีซึ่งผลจากการต่อสู้นะครับทางด้านเรนโงคุนั้นพ่ายแพ้กับอากาสะไปเนื่องจากว่าถึงแม้ว่าเรนโงคุนั้นนะครับจะทำการโจมตีอากาสะไปมากเพียงใดแล้วก็อากาสะนั้นก็สามารถฟื้นฟูร่างกายมาได้แต่ว่าร่างกายของเรนโงคุในตอนนี้นะครับสะบักสะบอมจากการที่ถูกเจ้าอากาสะนั้นนะครับทำการโจมตีนะครับหลายรูปแบบซึ่งในตอนนี้นะครับเวลาใกล้เช้าแล้วอสูรนั้นไม่สามารถนะครับทนกับแสงอาทิตย์ได้จึงทำให้เจ้าอากาสะนั้นต้องรีบในการเผด็จศึกนะครับทางด้านเรนโงคุแต่เรนโงคุนั้นนะครับใช้มือของเขาในการจับนะครับการโจมตีหรือว่าจับหมัดนะครับของทางด้านอากาสะเอาไว้เพื่อทำการยื้อเวลาเอาไว้และเขานะครับพยายามที่ใช้ดาบของเขาในการบั่นคอนะครับทางด้านของอากาสะนะครับในตอนนี้เจ้าอากาสะมันรีบร้อนมันร้อนรนมากๆเลยเพราะหากมันนะครับยังอยู่ในตรงนี้อีกแล้วก็มันจะต้องเสียชีวิตลงจากการที่ถูกแสงแดดนั้นแผดเผาแต่แล้วเจ้าอากาสะนะครับมันยอมให้แขนของมันนั้นนะครับทั้งสองข้างได้ขาดลงไปเพื่อทำการหนีนะครับจากทางด้านของเรนโงคุและมันนะครับสามารถวิ่งหนีไปได้ทางด้านทันจิโร่นะครับเขาโกรธมากๆเลยที่ทางด้านเจ้าอากาสะนั้นนะครับทำการหนีแบบนั้นทางด้านทันจิโร่นะครับทำการตะโกนด่านะครับเจ้าอากาสะนะครับแบบสุดชีวิตเลยว่าเจ้าอากาสะนั้นนะครับเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้มากกว่าที่ต้องหนีอะไรแบบนี้ส่วนทางด้านคุณเรนโงคุนั้นเป็นฝ่ายที่รับชัยชนะโว้ยเพราะว่าคุณเรนโงคุนั้นสามารถปกป้องผู้คนให้รอดพ้นจากความตายมาได้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าอากาสะนั้นมันโกรธนะครับแต่มันก็ต้องหนีไปส่วนทางด้านทันจิโร่นั้นนะครับเขาร้องไห้ออกมานะครับเหมือนเด็กเลยเมื่อเขาเห็นว่านะครับทางด้านของเรนโงคุนั้นชายผู้ที่เขานั้นนะครับเทิดทูนกลับต้องมาเสียชีวิตลงนะครับจากการต่อสู้ครั้งนี้ซึ่งก่อนที่ทางด้านของเรนโงคุนั้นนะครับจะเสียชีวิตไปนะครับเขาทำการเรียกนะครับทางด้านของทันจิโร่เข้ามาโดยเขาก็บอกเลยเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นเสาหลักคนไหนนะครับก็ต้องทำในสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วเพราะพวกเขานั้นเป็นรุ่นพี่นะครับจะต้องปกป้องเหล่าบรรดาลูกน้องเหล่าบรรดานักล่าอสูรคนอื่นให้รอดพ้นและปลอดภัยนะครับและเขาก็มองไปนะครับเขาเห็นใบหน้าของแม่ของเขาซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับของทางด้านทันจิโร่มันเหมือนเป็นภาพนิรมิตนะครับซึ่งเขานะครับก็ได้ถามแม่ของเขาเลยครับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันดีพอหรือยังนะครับซึ่งด้านเรนโงคุนั้นนะครับเมื่อได้รับคำตอบแม่ของเขาไปเขากลับยิ้มออกมานะครับด้วยความสุขของเขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นประวัตินะครับของเคียวจูโร่เรนโงคุนะครับเสาหลักเพลิงคนสุดท้ายนะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรซึ่งเดี๋ยวผมนะครับจะทำนะครับเป็นเกี่ยวกับว่า จุดเริ่มต้นนะครับของด้านเรนโงคุจากการที่เขานะครับไปสอบนะครับในการเป็นนักล่าอสูรนะครับเรื่องราวของเขาก่อนที่เขานั้นจะขึ้นไปเป็นเสาหลักนะครับเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็เตรียมรับชมได้เลยแหละครับซึ่งเนื้อหาตรงนี้จะเป็นส่วนของในนิยายนะครับตอนนี้ผมกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ ก็กำลังนะครับทำให้ทุกท่านได้รับชมนะครับก็หวังว่าจะทำให้มันเสร็จทีเดียวเลยนะครับก็ลง part หนึ่ง part สองไปในอนาคต ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับของแง้มนิดนึงแล้วกันว่าตอนนี้เนี่ยลงเสียงเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแค่ลงภาพเท่านั้นนะครับก็เฝ้ารอนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวทุกท่านนะครับก็จะได้รับชมแล้วก็ฝากไว้ด้วยละกันหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ